สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธของบ้านเรานะเช้าวันพุธของบ้านเรานะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าก็จะมีทุกวันทุกวันเลยนะครับเป็นหุ้นจากนิวยอร์กนะครับเลขจากประเทศ จากนิวยอร์กนะครับสหรัฐอเมริกานะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวัน ทุกวันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านใดที่กดติดตามแล้วก็กด สติ๊กเกอร์รูปหัวใจรูปอะไรก็ได้ไปให้อาจารย์นะเพื่อที่จะได้เชื่อมเชื่อมต่อกันเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยอะไรประมาณนี้แหละครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ แล้วก็มาชมกันเลยนะครับว่า วันนี้มี เลขอะไรบ้างนะครับ เอาสีอะไร ชืบอ่าขาวเนาะครับ เด่นนะครับเด่นวันนี้นะ เมื่อวานนี้เข้าไหม เมื่อวานนี้ออกสามสี่เจ็ดหกแปดนะครับ เข้าสี่เจ็ดนะ ตัววินก็เข้าหกแปดนะอ่าครับ ประมาณนี้ก็โอเคผ่านนะครับ อืม ครับผ่านนะครับ อ่าแล้วก็มาชมกันนะครับว่าวันนี้ มีอะไรบ้างนะครับ สี่ห้าหกนะครับ สี่ห้าหกนะวันนี้นะ สี่ ห้าหกนะครับ ครับเน้นที่ ห้านะครับ ลองสี่กับหกนะครับ อืมประมาณนี้ สี่ห้าหกคู่ของเขามีอะไรบ้างล่ะคะนี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะอ่า ครับตอนนี้ก็เรามาจับคู่กันดูคราวนี้ ห้านะครับเล่นที่ห้าก่อนนะ ห้าห้าห้าเดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ อืม เดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ เอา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 ใหม่นะครับเอาใหม่เนาะ เอาใหม่มันมันมัน มันจะออกมาได้ไหม ไม่ได้มันต้องมันต้องเอาใหม่เลย มันต้องเอาใหม่เลยนะครับขออภัยด้วยนะ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมันข้อมูลไม่ตรงกัน อืม เด่นนะครับเด่นนะ สี่ห้าหกนะครับเน้นที่ อ่า สี่เน้นที่ห้านะครับรองหกนะครับ ส่วนชุดของเขาก็มีสี่ห้าหก ชุดของเขาก็มี ศูนย์หนึ่งสองสามนะครับศูนย์หนึ่งสองสามนะ ศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ ศูนย์หนึ่งสองสาม เอาเก้าด้วยดีกว่ากันกันไว้ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ อ่า ห้าอะไรห้า ห้าใครชอบห้าเก้าก็จัดไปนะครับแต่อันนี้ก็ขอผ่านนะครับ อ่าเอาไว้สำหรับวินนะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้าห้าสามสามห้านะครับ ส่วน สี่นะครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สองสองสี่สี่สามสามสี่ครับ อืมตามนี้นะครับ ส่วนหกนะครับหกรองนะครับหก ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามนะครับ ชุดวินนะครับ หกนะครับเออชุดเจาะตัวรองนะครับอ่า ส่วนวินนะครับวินนะ วินก็อืมเจ็ดแปดเก้าศูนย์เจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งห้านะวินนะครับ โอเคครับตามนี้เลยนะครับ อืม เน้นที่ห้านะครับกับสี่นะ เน้นที่ห้ากับสี่นะครับส่วนตัว คู่เขาก็ตามนี้นะครับตามนี้นะ แต่ขอเอาเฉพาะส่วนนี้นะครับ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามนะครับ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามนะครับ ส่วนหกตัวรองนะส่วนชุดวินตามนี้นะครับชุดวินก็เดินดีเหมือนกันนะใช้สูตรนี้เนาะ อ่าประมาณนี้ ตัวเน้นเหรอคะนี่เดี๋ยวก่อนนะครับ ตัวเน้นขอเน้นที่นะครับ ขอเน้นที่ หนึ่งกับสามนะอ่าหนึ่งกับสามนะครับ หนึ่งกับสามก็คือ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสามสามห้า สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สามสามสี่นะ อ่าต่อไปอีกก็ได้หก หกหนึ่งหนึ่งหกหกสามสามหกนะครับ เด่นนะครับอันนี้นะอ่าเด่นนะ ครับ อันนี้ตัวตัวตัวเด่นตัวเน้นมันก็แต่มันจะถึงตรงนี้แหละแต่ก็เลยมาถึงตรงนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าเอาตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็เป็นตัวรองนะครับตามนี้นะอ่าครับ ประมาณนี้นะครับ ห้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม สี่หนึ่ง สี่สาม หกหนึ่ง พูดง่ายๆว่าหนึ่งกับสามก็เด่นนะครับประมาณนี้นะ อ่าส่วนสายรูดนะครับรูดที่ห้านะครับเป็นหลักนะ กับสี่นะครับส่วนใครชอบหกก็จัดไปนะครับ ดาวโจนส์เช้านะครับตามนี้นะอ่า เรียบร้อยแล้ว capture หน้าจอไว้ติ๊ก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 ไว้ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่ากว่าจะผ่านด่านได้ ครับโอเคนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับ ดาวโจนส์เช้านะ ดาวโจนส์เช้าของ มันจะออกตีสี่นะครับ ตีสี่ ตีสี่ห้า ตีสี่ห้านาทีราวๆนี่แหละอืมใครยังไม่ตื่นก็ไปลุ้นตอนเช้าเอา ขอให้เงินไหลเข้ามาเทเข้ามานะครับขอให้ตื่นเช้าขึ้นมามีเงินเข้าบัญชีเลยนะครับประมาณนี้นะ ก็ขอขอบพระคุณนะครับก็ขอให้ทุกท่าน ได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับอืมครับ อย่าหงุดหงิดอย่าโมโหอย่าอารมณ์เสียนะครับคิดบวกคิดดีๆนะครับประมาณนี้นะแล้วมันก็จะดีเองนะครับโชคดีโชคดีเฮงๆครับสวัสดีครับ